สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึง คำที่ผมใช้ ผิดในเกมนะครับ เนื่องจากเกมเนี้ย กำลังอยู่ในระหว่างสร้างหรือว่า อัปเดตเกม แล้วก็อาจจะ มีส่วนที่มันเป็น ข้อผิดพลาดบ้าง เพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เวลาว่างผมเนี่ยมีน้อยวันหนึ่งนี่ว่างไม่ถึงสี่ชั่วโมงเนาะ ก็จะใช้ เวลาค่อนข้างรีบ ทำเสร็จบางทีเนี่ยอัพก็ ดูไม่ทั่วถึงนะ แล้วก็ถามว่าวันนี้รู้ได้ไงว่าคำว่าอัปเดตเนี่ยผมพิมพ์ผิด เพราะว่าวันนี้มันมีช่วงว่างไง ก็เลยมาลองตรวจสอบ เกมที่ตัวเองอัพไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คุ้นๆเหมือนกับคำว่า อัปโหลดเนี่ยเคยใช้ปอปลา นะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอัปเดตล่ะ มันใช้ ปอปลาหรือว่าพอพานกันแน่ จึงได้รู้ว่าที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็น ปอปลานะ อ่ะทีนี้เรามาลองดูกัน อัปเดต หรืออัปเดต นี่ครับเห็นไหม ในเพจอีจันเขาก็เคยสงสัยเหมือนกันนะ ระหว่าง พอพานกับปอปลา แล้วที่ถูกต้องเนี่ย ต้องใช้ ปอปลานะครับ แล้วก็ตัวสะกด ต้องเป็นตอเต่า แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีคนใช้พอพานเยอะนะมันก็เลยทำให้เรา จำผิด จำเป็นพอพานไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้นะครับ ถ้าเราไม่ยึดตาม รูปแบบที่มันถูกต้องเนี่ย มันก็อ่านได้เหมือนกันนะ แต่เรามาใช้แบบที่ถูกดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองดู ใน Facebook บ้างนะ เนี่ย อ่ะ มาลองอ่านในเว็บเด็กดีกัน อันนี้มีเคยมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับคำว่าอัปเดตนะ เขาบอกว่าอัปเดตกับอัปเดตเนี่ยสองคำนี้ แม้แต่เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ยังใช้สองคำเลย อ่า แล้วคำไหนถูกล่ะ มาลองดูอันนี้ครับ เนี่ย ขนาด Facebook นะ ผมขอยกตัวอย่าง Facebook นะครับ คือ Facebook จะใช้สองคำนี้ อัปเดตกับอัปเดต คืออีกอันใช้อัปเดตที่เป็นปอปลา แต่พอมาอีกอันเนี่ย ใช้พอพานแทน เขาก็เลยสงสัยว่ามันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้เนาะ จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าความผิดพลาดนั่นแหละครับ เพราะมันเป็นคำทับศัพท์นะ ทีนี้มาดูคำอื่น อัปเกรด อัปเกรดผมเห็นคนใช้พอพานเหมือนกัน แล้วมันถูกหรือเปล่าอยู่ไหนว่า สรุปว่า อัปเกรด เป็นปอปลาไม่ใช่พอพานนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มาดูอีกคำหนึ่งอัปโหลด อัปโหลดก็ต้องเป็นปอปลาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าชื่อตัวละครในเกมเนี่ย ตัวมาริสะเนี่ย ผมแก้ได้ไหม คือแก้ได้นะครับ แต่ว่าผมตั้งใจตั้งชื่อว่ามาริสา เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบออกเสียงเป็นมาริสาเนาะ ผมก็เลยไม่แก้ เพราะตรงนั้นน่ะสำหรับผมคือผมตั้งใจให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่คำว่าอัปเดตเนี่ย ผม พิมพ์ผิดเนาะ ก็เลยมาอธิบาย เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครแบบ จำไปผิดๆไง แล้วก็เดี๋ยวจะไปแก้ในเกมย้อนหลังด้วย แต่ในคลิปเนี่ย คงจะไม่แก้ละ เพราะว่าขี้เกียจอัดใหม่นะ แต่เขียนอธิบายไว้ อ่า เป็นความคิดเห็น ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เอ่อ แต่ถ้าหากว่ามันเพิ่มข้อความได้นะ อาจจะแปะไว้ที่คลิปด้วย ว่าคำที่ถูกต้องเนี่ยมันเขียนยังไงนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ